สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องทุกทุกท่านครับ ครับมื้อนี้ทางช่องเฮาได้เดินทางมาถึงวัดปู่หนึ่งศูนย์หรือว่าปู่ขุนครับ เอฟ ซี ครับเพื่อพา เอฟ ซี มาตามแนวทางตัวเลขครับปู่มื้อนี้ปู่โทรบอกว่า ให้ฝ่าวมาเอาชุดคัดแยกบนล่างฝากตอน เอฟ ซี เพราะว่าใกล้โค้งสุดท้ายแล้วปู่ว่านะครับ เอาครับ เอฟ ซี ถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้นะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เอฟ ซี สิบ่พลาดข่าวสารจากทางช่องนะครับ อาครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับเราไปเบิ่งสูตรคัดแยกบนล่าง นะครับของปูหนึ่งศูนย์หรือว่าปูขุนพร้อมๆกัน ไปกราบนมัสการปูพร้อมๆกันเลยครับ
คนล่าง
กราบนมัสการครับปู
อ้าวอ้าวเจริญพรเจริญพรเป็นไร
การนมัสการค่ะ
ครับ มาเอาชุดคัดแยกบนล่างปู
เอาแยกไปเลยเนาะ
แยกบนแยกล่างไปเลยครับ
ค่ะปู่
ตะกี้ตะกี้บ่เคยแยกบัดนี้ลองแยกเบิ่ง
ครับ
หัวตาสิ นี่ที่แรก
สิแยกว่าปู่เที่ยแรกวันนี้
เที่ยแยกเที่ยแรกที่แยกตั้งแต่เฮ็ดสูตรมานี่
อ๋อ เอา ปู่สิลองแยกบนล่างให้
จับแยก แยกให้
เพื่อสิได้ซื้อง่ายกันขึ้นเนาะปู่เนาะ
เที่ยแรกที่ว่าแยกแต่ก่อนที่เอาร่วมกันบัดนี้แยกเป็นไปเป็นมัน
ค่ะ
มันเป็นสูตรของมันอีกสูตรหนึ่งน่ะนะลองแยกเบิ่ง
อืม เป็นสูตรแยกบนล่าง เอา
ตั้งสูตรกลับไปเต็มตัวเก่า
แมวเอามาออกมาพี่ออกมาพี่
เอาไปหนึ่งไปเร็ว
อีดำ <laughs>
มาบ่ครับเลขมาพี่ก่อน
คัดแยก เด็กกับแปลกดิสบาสูตรเด็กกับเขาอันเดียวกันหมดเอารถมัน ไม่เป็นตะเล็กตัวเก่า
อืมเห็นว่าหลายสูตรนี้มาลงแต่ตัวเก่าแม่นบ่ปู่
มาลงตัวเก่าหมด
อืมแต่ว่าก็ดีเด้ปู่มันสิบ่ได้หลายตัวเนาะเราก็ซื้อนี่แหล้วมันหลายสูตรเนาะมันชนกัน
อย่างคนว่าเอาเลขคู่ก็มีแต่ตัวเดียวกันมันเป็นจังซี่ก็มันสูตรมาไผมามันเด้อแต่ว่ามันยังมาลงตัวเดียวกัน
อืม ตามสูตรแล้วเนาะปู่เนาะ แต่ว่าถือว่าดีเด้อค่ะ เอฟ ซี คันเลขชนกันหลายๆสิเรามีเปอร์เซ็นต์แบบว่าถูกหลายแรงเพราะว่ามันหาง่ายเลขมันน้อยโตพร้อม
มันหาง่าย มันบ่ได้คิดยาก
แม่นอยู่ปู่ แล้วเลขก็น้อยโต
แต่ว่าเลขแต่ละคู่นี่ออกมาเลขเก่งทั้งนั้นได้เห็นเห็นมัน เป็นเลขที่เก่งทั้งนั้นเลย แยก คัดแยก บนล่าง หมอโม่สันนะผัวเล่าแม่ใช่ว่าไปขับรถกะสิโทรมาเอาเลขน้ำปูอยู่ว่ากูอยากหัวตัวสันนะว่า เอามือได้มาจดเลขกันนะ
<laughs>
บ่มีฮอดเวลาพุ่นล่ะปู่
สามสิบ
อ๋อ ไอ้ก็กวน
บน
ตัวเทิงนี่เป็นบนนะคะ ปู่แยกให้เป็นครั้งแรกที่ปู่แยกบนแยกล่างให้มาลุ้นกันนะคะ ว่าสิเป๊ะบ่นะคะเนาะ
สามตัวไปนำเก้า สี่ศูนย์ เลขตัวนี้มักหลายกว่าหมู่เลข สี่ศูนย์ศูนย์สี่
อืม มักแห้งบ่ปู่ศูนย์สี่สี่ศูนย์นี่
แห้ง เออมักแห้ง
อ๋อตัวปู่มักแห้งคือศูนย์สี่สี่ศูนย์เด้อ เอฟ ซี
ประกาศซื้อได้วัดกองสลากกุโลความมัก
แม่นบ่ปู่
เลขศูนย์สี่สี่ศูนย์
อืม
วิ่งให้ศูนย์ตัวเดียว ลูกเอา
วิ่งศูนย์ตัวเดียวเลย อ๋อ ปู่สั่งวิ่งศูนย์ตัวเดียวนะคะ เอฟ ซี
เลขสุดท้ายมันก็กลับไปกลับมาอยู่กับศูนย์กับมูนี่สามตัวสี่ตัวนี่บดกันมันเลย
แม่นบ่ปู่โอ๊ย
บ่ไปไกล
<laughs> มันมาอีกแล้ว
มันไหลมากันปล่อยมันก็มาหลด ปล่อยเขาก็มาเลยมาโลด มา ยังออกนะ มันได้กินอยู่ดิมันว่ามันอดมันอยากดิมันควร
ห้องน้ำ
เอาไปอีก
เอาครับ
ตะไลเอาไปอีก
มามาอย่ากวนปู่
จับมันไว้
เออ
มาสั่นเขียนมาแล้วดิ
แมว แมวน้อยก็กวน เอฟ ซี แมวน้อยกวนปู่ เออบ่กวนบ่กวน
ลาง
เออ
ขึ้นวิหารก็ไปน้ำแล้วไปกวนอยู่คน
โอ้
มันบ่นอนก็แล้วบ่แล้วแม่นี่ก็ดี ลาง หนึ่ง ห้าหก
ครับลืมถามปู่ตัวปู่อันได้ลอตเตอรี่จักใบละปู่งวดนี้
จักได้หลายแล้วล่ะ <laughs> แต่มีแต่สุดจี
อ๋อครับปู่
ห้าหก คันว่าสุดจีได้หลายดอกมันบ่ออกก็จำเป็น <laughs> แต่ว่าแปลกที่บนกับล่างนี่ห้าหกมานำมามาทั้งสองอันเด้อบ่มันตั้งเฮ็ดใส่มันตั้งมันมาจังซี่
ครับ ครับ สูตรมาจั่งซั้น
เออเอาเอาไป <laughs> ก็สิแล้วแล้วล่ะ
เอาเอาเอา ครับ
ห้าหกหกห้ามาตัวเดียวกันคือเก่า
ห้าหก บนล่าง สูตรมาจั่งซั้นนะครับสิติดอยู่ทั้งบนทั้งล่างเนาะปู่ห้าหก
อยู่ทั้งบนทั้งล่างห้าหกห้า
เพราะว่าสูตรตามสูตรก็เฮ็ดตามสูตรล่ะปู่
เจ็ด
เร็วมีบอกมันดื้อหลาย
เก้าเจ็ด
เน็ตมันคือผมครับ
เก้าเจ็ด เจ็ดสอง เจ็ดสอง เจ็ดห้า
ไปขึ้นไปเดี๋ยวอยู่เรื่องไป
เจ็ดแปด
ไป ไปขึ้นไป
เจ็ดแปด เก้าสอง
ผู้ใดลืมหมวกเนาะ
วิ่ง
เดี๋ยวจะซื้อว่ามีเงินว่ามีเหลือจะกิน เพราะว่าเขาเสียของหมด
สอง
อืมว่า เรื่องผู้ค้าเขาไม่มีล่าสุด
ล่างให้สองตัว เลขวิ่ง
ล่างให้สองตัว
สองตัว
วิ่งบนศูนย์ ฟังปูเอาดีๆนะคะ ตัวที่ปูมักสุดๆนะคะก็คือสี่ศูนย์ ตัวเน้นสุดๆนะคะ เอฟซี
ล่างนี่วิ่งสองตัวบ่ปู่
ให้คู่หนึ่ง
สองกับเก้า
สองกับเก้า
แต่ว่าบนนี่ศูนย์เม็ดเดียว
อืม
เม็ดเดียวบน
โอ้ศูนย์นี่เป็นพระเอกอีกช่วงท้ายปีอยู่บ่ปู่
ว่าคิดว่า ชื่อเอาไปแดงในพระศูนย์จักสิมากับตัวใดแต่ว่าผู้เก่งสี่ศูนย์
โอ้
โอ
ศูนย์สี่
้
ศูนย์นี่ ปูว่าสามารถเอาป้ายแดงได้เด้อค่ะ เอฟ ซี
ไม่รู้จะมากับตัวไหนมันบ่ปู่
ฟันศูนย์เม็ดเดียวนะคะ สามารถจองป้ายแดงได้นะคะปูว่า แต่บ่รู้ว่าสิเข้ากับตัวใดแท้
แต่ว่าผู้ว่ามันสิผู้ว่าสิมากับสี่ ศูนย์สี่
อืม
อ่า
สี่ศูนย์มันสิมาอยู่มันสิมีอยู่ตัวสิมาเนาะ ก็คือผู้เขียนไว้นี่มันสิมี เด่นที่สุดก็คือสี่ศูนย์ล่องมาศูนย์สาม
ค่ะ
ศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์แต่ว่าสี่ตัวนี่ให้จับไว้ให้แน่นๆแต่ว่าตัวนี้ให้หนัก หมู่นี่ให้แน่นๆในสามตัวนี่
โอ้ นักๆกับแน่นๆนี่คนละอย่างนะครับเอฟ
มันคนละอย่างกัน
ซี สี่ศูนย์นี่ให้นักๆหนึ่งศูนย์ศูนย์สามเก้าศูนย์ให้แน่นๆ
ให้แน่นๆแน่นๆก็คือกอดไว้หั่นล่ะ เอฟซี
เออ
อย่าปล่อยนะคะบ่แม่นว่าให้เน้น
อ่าอย่าปล่อยนะครับ
กลับกลับไว้นะเด้อ
สี่ศูนย์แล้วก็ปล่อย
กลับกลับไว้
กลับไว้นำว่าซั่น
อ่าครับ แคปหน้าจอนะครับ เอฟซีเฮา
อย่าปล่อยมือจากศูนย์เด้อคันอยากรวย
ครับอ่าอย่าปล่อยมือจากศูนย์ ถ้าอยากรวยส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะปู่ อ่าปู่บอกชัดเจนนะครับ เอฟ ซี
เอาเตรียมจองป้ายแดง <laughs> ผู้ใดซื้อติดศูนย์นะคะ เป็นแนวทางฝากตอนกัน
อันสี่ศูนย์ศูนย์สี่ซื้อได้ซื้อได้หลาย
ค่ะ
ศูนย์สี่สี่ศูนย์นี่แม่นบ่ปู่
มีแต่ได้เอาให้หมดลอตเตอรี่
อ๋อ
โอ้แสดง
แต่ว่าประกันบนอยู่นี่แต่ว่ามันสิหาอีกหกตัวเพื่อในฟุก
โอ้ผู้ซื้อลอตเตอรี่ไว้อยู่หลาย
คันหมดน้ำก็หมดไปแล้วแต่ ตามความถนัดของไปของมัน
อืม ค่ะ
เอาให้เจ้ามือยืนสั่นหลดหลดหลด
ค่ะ เอาค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณปู่นะคะ ที่แบ่งปันแนวทางให้ เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องนะคะ ได้มีโชคมีลาภนำกันนะคะเนาะ สาธุค่ะ
สาธุครับ เอาครับหลังจากรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขครับของปูหนึ่งศูนย์หรือว่าปูขุนเป็นที่เรียบร้อยนะครับชุดคัดแยกบนล่างเลยครับ แล้วก็ปูกันเน้นให้พร้อมนะครับ เอฟ ซี ถ้าผู้ใดซื้อติดศูนย์จองป้ายแดงไว้เลยปูว่านะครับ ปูมั่นใจว่า สี่ศูนย์ศูนย์สี่นี่หาซื้อซื้อได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวที่ประกอบกันมานั่น ก็ให้กำแน่นๆไว้ตัวสี่ศูนย์ศูนย์สี่นี่ให้หนักๆตัวที่ประกอบกันที่วงเน้นประกอบกันนั่นก็ให้นักหนักเน้นๆไว้เลย อ่าสุดท้ายนี่ให้พี่สร้างช่องครับสุขๆมันๆลำรวยสู้ขู่สุขคนใส่ปีใหม่ นำกันนะครับอ่าไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ